การพัฒนา สื่อการเรียนการสอน เรื่องหลักการเขียนโปรแกรม
การติดตั้งซอฟต์แวร์ Dev-C สามารถทำตามขั้นตอนต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ก่อนอื่นเราต้องดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้ง Dev-C สำหรับเครื่อง Windows โปรแกรม Dev-C รองรับการติดตั้งบนระบบปฏิบัติการ Windows เท่านั้น โดยเข้าไปที่เว็บ H T T P World Wide Web Bloodshed net หรือจากลิงก์ Dev-C ขั้นตอนที่ สอง ในเว็บจะมีแพ็กเกจสำหรับการติดตั้งที่แตกต่างกัน ขั้นตอนที่ สาม ภายใต้แพ็กเกจ Dev-C ห้าจุดศูนย์ สี่จุดเก้า เก้าจุดสอง with Mingut three point four two Compiler and G D B five point two one Debugger nine point zero M B คลิกที่ลิงก์ดาวน์โหลดจาก SourceForge ขั้นตอนที่ สี่ แพ็กเกจนี้จะดาวน์โหลดไฟล์ C E X E สำหรับ Windows ที่สามารถนำไปใช้ติดตั้งบน Windows เก้าสิบแปด N T สองพัน X P ขั้นตอนที่ ห้า เมื่อคลิกลิงก์ที่กำหนดให้แล้วจะไปยังเว็บไซต์ SourceForge และการดาวน์โหลดไฟล์ติดตั้ง C หลังจากการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นให้ไปที่ไฟล์ exe ที่บันทึกไว้แล้วคลิกเพื่อเรียกใช้ โปรแกรมติดตั้งจะขอให้ภาษาให้เลือก ภาษาอังกฤษและคลิกที่โอเค จากนั้นหน้า License Agreement จะปรากฏขึ้น คลิก I agree เพื่อดำเนินการต่อไป ขั้นตอนที่ หก ในขั้นตอนนี้ หนึ่ง เราสามารถดูส่วนประกอบต่างๆของ Dev-C ที่จะติดตั้งพร้อมกับแพ็กเกจนี้ได้ สอง เพียงคลิกที่ปุ่ม Next ในหน้าจอถัดไปการติดตั้งจะเริ่มต้นขึ้น ตอนนี้ Dev-C ได้รับการติดตั้งบน Windows ของเราเรียบร้อยแล้วเลือก Run Dev-C เพื่อรันและคลิกที่ปุ่ม Finish เท่านั้น ตอนนี้เราก็พร้อมที่จะคอมไพล์โปรแกรม C หรือ C ของเราด้วยคอมไพเลอร์ Dev-C แล้ว S H การสร้างโปรเจกต์ใหม่ เมื่อเปิดโปรแกรม Dev-C จะปรากฏโปรแกรมดังแสดงต่อไปนี้ ให้นักศึกษาเลือกเมนู File New Project จากนั้นให้นักศึกษาเลือกแถบ Basic Console Application C Project ตั้งชื่อโปรเจกต์ Lab Woman ยี่สิบ และกดปุ่มโอเค จากนั้นโปรแกรมจะปรากฏหน้าต่างให้เลือกตำแหน่งจัดเก็บโปรเจกต์ ให้เลือกตำแหน่งที่ต้องการจากนั้นกดปุ่ม Save เมื่อสร้างโปรเจกต์เสร็จแล้วจะปรากฏหน้าโปรแกรมดังแสดงต่อไปนี้ ตัวอย่างการเขียนโปรแกรมง่ายๆในภาษา C โปรแกรมบวกเลข ใส่โค้ดดังต่อไปนี้ ผลการรันโปรแกรม โปรแกรมแปลงฟุตเป็นนิ้ว ใส่โค้ดดังต่อไปนี้ ผลการรันโปรแกรม โปรแกรมรับค่าและแสดงค่า ใส่โค้ดดังต่อไปนี้ ผลการรันโปรแกรม ลักษณะและคุณสมบัติของภาษาจาวา ภาษาจาวาเป็นภาษาระดับสูงและภาษาโปรแกรมเชิงวัตถุ แต่อย่างไรก็ตามในรายวิชานี้จะมุ่งเน้นการเขียนโปรแกรมเบื้องต้นแบบมีโครงสร้าง และมีการเขียนโปรแกรมแบบเป็นขั้นตอน ภาษาจาวาสามารถนำไปใช้ในการพัฒนาโปรแกรมประยุกต์ที่ใช้งานทั่วไป และโปรแกรมประยุกต์ที่ใช้งานบนอินเทอร์เน็ตสำหรับแม่ข่าย คอมพิวเตอร์แบบตั้งโต๊ะ และอุปกรณ์เคลื่อนที่ต่างๆ
ตัวอย่างที่ หนึ่ง โปรแกรม display my name dot java
ผลลัพธ์ของโปรแกรมคือ My name is Chongkoni. I am twenty years old. โปรแกรมที่พัฒนาด้วยภาษา C ทุกโปรแกรมจะมีโครงสร้างที่ประกอบด้วย ห้า ส่วนหลักๆ ดังนี้
ส่วน header file header file of processing directive สามารถเขียนได้สองรูปแบบคือ รูปแบบที่ หนึ่ง รูปแบบที่ สอง ขั้นตอนการพัฒนาโปรแกรมภาษา C ขั้นตอนที่ หนึ่ง เขียนโปรแกรม source code ขั้นตอนที่ สอง compile โปรแกรม compile ขั้นตอนที่ สาม เชื่อมโยงโปรแกรม link ขั้นตอนที่ สี่ ประมวลผล run การใช้โปรแกรม Dev-C ในการพัฒนาโปรแกรมภาษา C หนึ่ง เปิดโปรแกรม Dev-C คลิก Start Bloodshed Dev-C Dev-C แสดงดังรูป สอง คลิก File New Source File ดังรูปเพื่อพิมพ์ Source Code สาม ให้พิมพ์ Source Code ลงในกระดาษดังรูป สี่ Save File โดยไปที่ File Save As และทำการตั้งชื่อไฟล์ โดยให้มีนามสกุลว่า ซี พี พี ดังรูปตั้งชื่อไฟล์นี้ว่า first ใส่นามสกุล ซี พี พี ห้า ทำการแปลโปรแกรม compile โดยการให้เรากด Control บวก เอฟ เก้า โปรแกรมก็จะทำการแปลโปรแกรม compile และถ้าเราเขียนโปรแกรมไม่ผิดก็จะแสดงผลลัพธ์ออกมาดังรูปต่อไปนี้ หก กดปุ่ม Close จากนั้นรันโปรแกรมด้วยการกด Control บวก เอฟ สิบ จะแสดงผลดังรูป การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์นั้น ผู้เขียนโปรแกรมจะต้องเลือกใช้ภาษาโปรแกรมที่เหมาะสม รวมถึงต้องเข้าใจโครงสร้างและไวยากรณ์ของภาษาโปรแกรมนั้นๆ การเขียนคำสั่งเพื่อกำหนดเป็นเงื่อนไขการทำงานของโปรแกรมภาษา C โดยจะเริ่มจากการเขียนโค้ดคำสั่ง การคอมไพเลอร์และการนำไปใช้ ซึ่งสามารถสรุปเป็นขั้นตอนการทำงานของภาษา C ได้ดังนี้ แบบทดสอบ หนึ่ง ขั้นตอนใดในการเขียนโปรแกรมภาษา C มีการตรวจข้อผิดพลาดของโปรแกรม เฉลย งอ การคอมไพล์โปรแกรม สอง ชุดคำสั่งต่างๆ ในภาษา C ต้องเขียนอยู่ภายในเครื่องหมายใด เฉลย กอไก่ สาม ลักษณะใดรายละเอียดของชุดอักขระพื้นฐาน เฉลย ก อักษรภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ พิมพ์เล็ก สี่ ลักษณะใดเป็นรายละเอียดของชุดอักขระการประมวลผล เฉลย ค Escape sequence ห้า ค่าคงที่มีคุณสมบัติตามข้อใด เฉลย ง ค่าจะคงอยู่ตลอดการทำงานของโปรแกรม ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงค่าได้ ผู้จัดทำ นางสาวกรกมล บุตรรม นางสาวอุดมพร สาสัง นางสาวศรัญญา ปณิธานัง